สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรมธนาคารขยะชุมชนในเขตพื้นที่อบต.เชิงทะเลนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่2นะคะของเดือนมกราคม 2568 นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่ 6 โคกโตนดลายันนะคะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ ร่วมกับคณะกรรมการธนาคารขยะนะคะ ก็ลงพื้นที่รับฝากขยะของสมาชิกธนาคารขยะหมู่ 6 นะคะ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิก ในชุมชนนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสมัครเป็นสมาชิกธนาคารขยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขยะที่สมาชิกของเรานำมาฝากกับธนาคารนะคะ ก็จะมีพวกน้ำมันนะคะ ขวดพลาสติก เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ที่เสียแล้วนะคะ ก็นำมาฝากกับธนาคารนะคะ ทางสมาชิกธนาคารก็จะมีการคัดแยกขยะออกแต่ละประเภทนะคะ ตามตารางราคาขยะรีไซเคิลประจำเดือนนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของแพทย์ประจำตำบลเชิงทะเลนะคะ นางรัตยากันสุรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบของพื้นที่หมู่ 6 ในเรื่องของการดำเนินงานธนาคารขยะนะคะ รวมถึงการจัดการขยะในครัวเรือนนะคะ วันนี้นะคะขยะของเรานะคะ ก็ต้องจัดการด้วยสองมือของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ